ຊື່ຮ້ານຕູ້ຈ່ອຍແມ່ນບໍ່
เจ้า
ຈື່ໄດ້ບໍ່ແມ່ຕູ້ວ່າຈັກປີແລ້ວ ຈື່ຢູ່ບໍ່
สาวปลายปี
สาวปลายปีแล้ว
ก็อยู่นี่เกือบสามสิบปี
เกือบสามสิบปีแล้ว เผ็ดหมักเผ็ด ตรวจลงไป
บ่ลงกันบ่
บ่ลงเลย ตางแอลแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายออกก่อน อืมหอมครับ น้ำใสสวยเลยบ่แม่นจอกมันห้าสิบพุ่นบ่ ปานไปกินกับปาโน่ตอนนั้นพันอะโวคาโดตอกแปดสิบพัน เกือบบ่มีเงินจ่าย
ตั้งแต่ตอนอะโวคาโดบ่ละบ่ดังแล้ว
สบายดีสบายดีปาสิง
โอ้สบายดีสบายดีสุดยอดมื้อนี้
ไม่ข่าวดีอย่างก่อนเมื่อกี้นี้
เบียร์ขึ้นราคาอีกแล้ว นี่ไม่ขึ้นเดี๋ยวอย่างวะ
เท่าไหร่
แสนสี่สิบสี่แล้ว
แสนสี่สิบสี่ต่อหนึ่งลัง
เนี่ยราคาส่งอีกเด้
ราคาส่ง
ราคาหน้าห้างใหญ่แล้วโอ้ยแล้ว
เขาสิบ่ได้ต้มเหล้ากินหรอวะนี่
แพงวะคือซอกซื้อข้าวมาเล่สมมุตินี่
ใครไม่เข้าบาลีส่งมาให้เด้อบ่ไหวละ กินเบียร์บ่ได้ละ ขนาดเบียร์ลาว
มื้อนี้สิพาโตโต้ไปเลาะข้าวเปียกแซ่บในตำนาน
ในตำนาน วันนี้พากันไปเวียกไปเลาะเมียก็ไปเบิ่งเบาะเนาะ
แม่น
โซฟามาใส่ห้อง วี พี นะ อยู่ใส่พาไปใส่นี่อยู่แถวไหน
แถวสะพานทอง
สะพาน
สะพานทองบ่เมีย
บนพาราเมีย
สะพานทอง
สะพานทองว่าเมีย
สาวสวยอยู่ สาวสวย
บ่ได้ไป
ลูกสาม
โดน
ลูกสอง
บ่ได้ไปห้างนั้นดุนๆแล้วดิ
ว่าอ่ะเดี๋ยว
สิลองพา
พา
ไปเบิ่งไปซิม
แต่ว่าตู้ยังบ่เคยไปปะสิงว่าไปไปเลาะกินมาบุละแซ่บเพิ่นว่าเด้
โอ้คันโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเลยเว้ยบ่มีบ่อนนั่งเลย
อืม
เต็ม
เป็นมีแต่ข้าวเปียกมั้
เปียกเปียกตีนหมูซีนหมู
โอ้ตีนหมูเป็นแต่แซ่บเด้นี่
เนี่ยดูกหมูก็มี
เออเอาไปเบิ่งไปเบิ่ง
เลือกเอาครับครับ
ตอนนี้ กำลังสิพากัน ไปกินข้าวเปียกเนาะแล้วก็ไปเบิ่งเบาะ อ่าเดี๋ยวมี อี พี ยาวๆพอช่วงนี้ปะสิงว่าง รถบริขายว่าซั่น
รอลูกเดียว
ไปเลาะกินเนาะเดี๋ยวกลับบ้านหาอย่างไปนั่งลิ้นกันอยู่บ้านปะสิงกับปะโนปะโนไปใช่
ยังบ่ฮู้นะ
บ่โทรหาแต่โทรหากับบ่ตอบแม่ปะโนไหม ตอนนี้อยู่บนแคมป์ของเนาะอันนี้เขาเจ้าเอิ้น เนี่ยก็เจ้าอนุวงศ์ อ่าเจ้าอนุวงศ์เนาะนี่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 มา องค์อย่างใหญ่เลย ไปมามากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ อ่าค้าขายขึ้น
สร้างมา
เฮงเฮงมา สร้างมาเต็มเพื่อนมักสร้างผักมาเลยสมัยก่อนเนี่ย ตรงข้ามกับเป็นฝั่งไทยแล้วนะบนนั้นไม่ว่าสีเชียงใหม่ปะ
สีเชียงใหม่
สีเชียงใหม่ละตอนนั้นแคมป์ของแล้วนี่แม่นบริษัท เอ แอล เอส
โอ้บริษัทปะโนเก่า
บริษัทเก่าปะโนขุดค้นบ่อคำ
ขึ้นฮอดมันไทยหาเนี่ย
คือว่าปะโนปะโนว่าอันเดียวไปไปการก่อนแล้วแล้วแล้วเวียกก่อนแล้ว
เทกันต่อ แต่งดงดแอลกอฮอล์เยอะซ่านี่
เดี๋ยวใช่ดิบ่ ไปมาบ่ถือกับมาตามนี้เด้อ แต่ว่าคนแถวนี้น่าจะหู้ดีห้านดังเพิ่นว่าดิ
เก้าตัวเยี่ยวไส้
แต่ว่าโตโต้บ่เคยมาเว้ย
พานทองใต้
แม่นบริการแล้วตี้
แล้ว
ไม่ใช่
สะพานทองใต้เนาะ
ปีเราง่ายที่บอก
ฮะนี่บอกไว้ให้ตัว
บ่
นะ
ง่ายเบื้องติบอ
แต่มันก็ต้องมีรถอยู่นี่ล่ะ นี่ว่าธรรมดาอยู่นี่วะ
แมน
ได้บ่มึงนี่วะ
บ่แมน
เดี๋ยว
โตโต้ถึงล็อก
ปกติอยู่แดงๆนี่
โตโต้ถึงล็อกแล้ว
ตายห้าปิดห้านี้
เด้เขาเปียกตู้จ่อยเนี่ยเออโอ้
ใส่เอ้ย
ยเกือบตู้จ่อยล็อก
ง่ายมากใกล้ๆเลย
เกือบตู้จ่อยล็อก
ที่จอย ที่จอยแล้วโอ้ง่ายมานี่วะ
เออเราย้ายมาพี่เอวคักวันนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศก็ดีด้วยนี่
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นแล้วบ่นี่
แม่นแล้วแม่นแล้วถอยขึ้นเลย
สะพานตรงใต้เขาเปียกแซบอ่ะเดี๋ยวขอจอดรถแล้วลงไปก่อนเนาะ คนหลายอยู่ด้วยนะ
ลูกสาวเราก็งามอยู่ได้ไม่ได้ผัวแล้ว
<laughs> ได้ผัวแล้ว ยังไม่ได้ขออนุญาตเพื่อนไทยเถอะเนาะแต่ว่าก็ลองมาเบิ่งเนาะ นี่ห้านข้าวเปียกตู้จ่อยข้าวเปียกเฝอ แซบมีเหลืองโอ้มีหลายอย่างเนาะ ลูกค้าก็ มีหลายละเพื่อว่าประสิงเพื่อนมา นี่นี่สบายดี ขออนุญาตถ่ายคลิปได้บ่เนาะ ได้บ่ถ่ายธรรมดานี่แหละ นี่นี่ อันนี้นี่นี่ ภาษีสามขายมีอย่างมีอย่างในเมนูที่ขายอยู่ปัจจุบัน
อันไหนไอ้
ฮะ
ข้าวเปียกเฝอข้าวซอยมีเหลืองร้อน
ขับขับเปียก ขับเปียกเฟอข้าวซอยมีเหลืองร่อน
เจ้า
อ่าม้านี่ทุกคนต้องสั่งอย่างส่วนหลาย
อ่าส่วนหลายแม่นข้าวเปียกกับข้าวซอยนะ
ข้าวเปียกกับข้าวซอยเนาะเอาตะกี้แม่นย่ายอยู่หันสิบาทได้ยินว่าบอลแดงๆว่า
โดยก็แล้วแต่ผู้มัก แม่นแม่น
เออแล้วย่ายมาเบื้องนี้เนาะใกล้ๆกันประมาณสามเมตรเนาะ
ร้านตัวนั้นย้ายมาเบื้องนี้โดย เจ้า
อ่าเอาเอาที่เด็ดของห้านเลยกันแล้วกันเนาะข้าวเปียกเนาะ
เจ้าเอา
ข้าวเปียก
มันมีน้อยใหญ่กลางไอ้
เอาเอากลาง
เอากลางเนาะ
เอากลางมันมีอย่างไรมีไก่มีหมูมีอย่าง
มันมีหมูต้มกับหมูกรอบ
อ๋อเอาหมูกรอบเลยเอาเพิ่มหมูกรอบพร้อม
เจ้า
เพิ่มหมูกรอบเพิ่มลูกชิ้นโตโต้มากเนาะ อ่ะปลาจริงน่าจะสั่งละเบอร์หมอเพชรเพิ่น จะเพชรคักมีถั่วงอกถั่วงอกพร้อม จะมีกลับบ้านอันนี้ไหนมันกลับบ้านนะ พร้อมเจียว อันนี้บอกหมูกรอบ
เจ้ามันมันอย่างน้อยเดียว
โอ้สิเบิร์แล้วบ่นี่
มัน
แม่นยังตัวนี้แหละ
มันหลาย
โอ้เกือบบ่ทันแล้ว เปิดจากโมงปิดจากโมง
เมฟ
เปิดประมาณห้าโมง
ห้าโมงเช้า
เจ้าเอาเริ่มเปิดร้าน
โอ้เปิดแต่ห้าโมงเช้าเหรอ
เริ่มเปิดแต่ว่าแต่ว่าส่วนหลายจะมา
ฮอดจากโมง โอ้หกเจ็ดโมง
โดย
บ่
อันนี้บอก
อันนี้โอ้ลืมบอกเสร็จมันมีเส้นใหญ่เส้นน้อยบอกได้จังไหน
เจ้า
เจ้าเอาเส้นอย่างไรเขา
เส้นน้อย
โอ้ปลาสิงสร้างแล้วป่ะ
เรามากินเส้นน้อย
สั่งได้ละ
ไหวได้สร้างเราได้พร้อมบ่ไอ้
เออปลาสิงได้ละ อันนี้หมูต้ม
เจ้าหมูต้ม
ลืมบอกเอาเส้นใหญ่เนาะ มันมีเส้นใหญ่และเส้นน้อยเลย
เส้นใหญ่แต่แต่
เส้นใหญ่ไปทีนี้เมื่อหน้าเมื่อหน้าเมื่อหน้าเพิ่นเพิ่นได้เฮ็ดเส้นน้อยโตโต้ละ เอาเอาหมูกรอบอย่างเด้อของนี่เพิ่นมีหมูต้มเนาะหมูกรอบเบิดก็เอาหมูต้มสิเนาะ
เอาปนกันเลยบ่
เท่าไหร่
หมูต้มกับหมู
บ่เฮาเอาแต่หมูกรอบอย่างเดียวก็ได้ แต่ของเฮาเอาลงแล้วแม่นบ่เส้นน้อยแม่นบ่โอเคบ่เป็นหยัง มันขออนุญาตเบิ่งน้ำซุปเพิ่นก่อนเด้อ อันนี้บ่น้ำซุปบ่นี่
เจ้าแม่นละ
โอ้ใส่ดีเนาะ ลูกชิ้นมีลูกตอนเลือดพร้อม หมูกรอบอันนี้อันนี้ถ้วยกลางบ่
เจ้าเพิ่มบ่ไอ้อาจจะเพิ่มลูกชิ้นบ่
อ่าเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มลูกชิ้นเออ เท่าไหร่อันถ้วยกลางในราคาเท่าไหร่
ถ้วยกลางซาวสอง
ถ้วยใหญ่เด้
ถ้วยใหญ่ละสามเจ็ดกะเพิ่มลูกชิ้นหมูกรอบ
เศร้าเจ็ด
เจ้า
ถ้วยใหญ่เศร้าเจ็ดถ้วยกลางเศร้าสองพัน หมูกรอบเลยสุดท้ายเท่านี้แหละถือว่าที่เด็ดเนาะ นี่ใส่พริกไทยลงไป อืม ไปโอเคสบายดีสบายดีตู้จอย
เจ้าสบายดีลูก
อันนี้ลูกมาแต่ช่อง YouTube ของโตโต้เวียงจันทร์เดี๋ยวสัมภาษณ์ตู้จอยหนึ่งตู้จอยเป็นผู้เฮ็ดริเริ่มเฮ็ดข้าวเปียกมันซื้อห้านตู้จอยไหมวะ
เจ้า
ชื่อได้มาเป็นตู้ว่าจักปีแล้ว
<laughs>
ชื่อได้บ่
สาวปลายปีแล้ว
สาวปลายปีแล้ว
แต่ พ่ออยู่นี่เกือบสามสิบปี
เกือบสามสิบปีแล้ว
เจ้า
ลูกค้านี่หลายเต็มห้านทุกมื้อมาไม่ตู้เออ
เจ้า
เอกลักษณ์ของแม่ตู้เฮ็ดมานี่แบบเก่าเลยทั้งแบบนี้เลยมา
แบบเก่าเลยลูก
ต้นตำรับแล้วก็ต่อให้ลูกให้หลานต่อแบบนี้
เจ้า
ยังเฮ็ดอยู่แม่ตู้ยังเฮ็ดอยู่บ่ตู้จอยนี่
บ่ได้เฮ็ดที่จะเบิ่งเขาซื่อๆมีแต่ลูกหลานเฮ็ด
เบิ่ง อ่าถ่ายทอดให้ลูกหลานเบิ่งแล้วเนาะ
เจ้าถ่ายทอดให้ลูกหลานเบิด
อ่าอันให้แม่ตู้แนะนำแน่ว่าสถานที่นี่ตั้งอยู่บ่อนใดแม่
สะพานทองเหนือ
บ้านสะพานทองเหนือเนาะ
เจ้าสะพานทองเหนือ
บ้านสะพานทองเหนือแม่ตู้วะ
เจ้า
อ่าที่ว่าจังไดเนาะเข้าห้อมตัวใดมาวะเขาจะเอิ้นว่าห้อมเนี่ยซอยอย่างนี้
เขาห้อม ห่านขายยาใช้สะอาดเจอสี่แยกแล้วลงมา
อ๋อห้างขายห้างที่นี่ใส่สะอาด
เออเจอ
ห้างขายยาใส่สะอาด
ใช้สะอาดเจ้า
อ่า มาแล้วก็เลี้ยวเบิ่งเลยเบิ่งใส่
เจอสี่แยกแล้วเลี้ยวเลี้ยวขวา
ทีนี้เราเลี้ยวขวาเนาะ
เจ้า
โดยโดยโดย กะมือหนึ่งกะเปิดตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเช้าจน
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าเริ่มขายเจ้ามีข้าวเปียกเขา
หกโมงเช้าจนจน โดย
ข้าวเปียกเส้นเฟอข้าวซอยมีเหลืองหลอน
โดยครับ อ๋อมีหลากหลายให้เลือกนะแม่ตู้เนาะ
หลายอย่าง เจ้า
แต่เน้นเป็นหมูหมดเนาะ
หมูงัว
มีงัวน้ำ
เจ้า
โอ้มีงัวน้ำ
หมูต้มหมูกรอบ
หมูต้มหมูกรอบมีงัวพร้อม
เจ้าเจ้ามีงัว
เอกลักษณ์ของเพิ่นใช้เป็นเตาถ่านเลยทุกคนเหลียวเบิ่งเนาะเป็นเตาถ่านจะแซ่บแล้วก็เส้นเนี่ยแม่แม่เฮ็ดเองบ่
ทานเจ้าใส่เตาถ่าน เส้นบ่มีขาประจำเขาส่งเจ้า
มีขาประจำเป็นโรงงานขาประจำเนาะ
เจ้า
อ่าเดี๋ยวให้ทุกคนลองมาแวะชิมเบิ่งกันได้เนาะ
เจ้ามาแวะซื้อเบิ่งเจ้า
แต่ว่าโตโต้ชิมไปแล้วโอเคแซ่บเส้นนุ่มน้ำซุปหอม
เจ้า เจ้า
หลายๆคนก็ลองชิมเบิ่งกันได้มาอุดหนุนแม่กันได้เนาะ
เจ้า
เปิดไปยังลูกหลานเพิ่นสืบต่อยังยาวนานบ่สถานที่ก็กว้างขวางสบายเลย
เจ้า เจ้า
จอดรถก็โอเค
เจ้า
ได้ทั้งสองฝากทางเนาะ
แม่น
อ่าขอบใจแม่หลายๆเด้อเด้อขอบใจ
เจ้าขอบใจลูกขอบใจเจ้า
ห่วยแม่น
เอากินเลยกินเลย
เอ้า
เออเอากินเลย
กินเลยกินเลย
ห่วย <laughs> บ่กินว่ะ อืม
กินแล้วนะ
เบิ่งของปลาซิงเอาหยัง
เบาๆมันนี่เบาๆเอาลูกหมูลูกหมู
ปลาซิงเอาหยัง เปียกเส้นน้อยกันลูกหมูบอหมูกรอบอีก
เบาๆมันนี่เบาๆเจ้าหน่อยมีเมนูหนักๆอีก
โอ้ยตายแล้ว เออเอา โตโต้สักถ้วยใหญ่เลยนี่ อืม แซ่บบ่ทุกคน อากินอยู่เด้
ยังบ่อยาก เออแม่นสั่งให้เจ้านั่นนะ
ยัง สบายจักแล้ว
กินเลยกินเลย
อืมในหมูกรอบนะ หมูกรอบเป็นตะกรอบคักขนาด หอมเจียวลูกซีนเพิ่ม มามาเบิ่งเนาะ เส้นมันตานุ่มคักไอ้ทุกคน นุ่มๆเหนียวๆ
สอดกับน้ำส้ม
คนเหนียวดีนะนี่น่าลวกแป๊บเดียวอะ หอมดีน้ำซุปเนาะ
คือแก่แล้วมีน้ำส้ม
เผ็ดใส่เผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนาะ เผ็ดมักเผ็ดตวดลงไป
มาลองก่อนพ่อ
บ่ลง น้ำตาล เอาแบบรุนแรงจิตจัดสะใจ
กินไรหัว
กินแล้วแบบ เอา เหือเอาอย่างออกเอาเกลแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายออกก่อน <laughs> อืมหอมครับ น้ำใสดีเนาะมันสุกเนาะ
แม่นแม่น
ปลาซิงมาจากโดดแล้วบ่มาหลายเทื่อแล้วบ่
โอ้ หลายเทื่ออยู่แต่มันหลายปีแล้ว
อืม
เพิ่นจะย้ายเฮือนหนีบ่ฮู้เว้ย
<laughs> มาชิมเบิ่ง มาตอนนะหมูกรอบจะกรอบดี เปิดแต่หกโมงเช้าจนฮอดตอนนี้ประมาณหนึ่งโมงพอดีเนาะ อืมโอเคแซ่บหลาย
ปั่นทุเรียนเด้
มันทุเรียนซะ
เอาปั่นทุเรียนเนี่ยสอง
สอง
มีน้ำปั่นทุเรียนพ่อมาท่าน เออกำลังปั่น ที่ปั่นอะโวคาโดครับ ปั่นทุเรียนสอง
ปั่นของแห้งเนี่ย
อืมของแพงพ่อมช่วยเลยบ่แม่นจอกหาที่เพิ่นบ่ ปั่นไปกินกับปาโน่ตอนนั้นปั่นอะโวคาโดตอกแปดสิบพัน เกือบบ่มีเงินจ่าย
อ่าตั้งแต่ตอนอะโวคาโดโบราณบ่ดังแล้ว
เออ เอาตะกี้บ่ได้มีเด้
ถึงล็อก
บ่เคยบ่ฮู้ว่ามันหยังนะ
สองเสียงมันถึงล็อก
จอกแปดสิบพันฮะแปดสิบพันฮะสามเทื่อสามเทื่อฮะ เกือบเงินบ่พอ
มามามาทุเรียน เดี๋ยวมีอย่างเส้น
มาเด้อทุกคนเด้อข้าวเปียกแซ่บเหมือนกัน อืม
เป็นว่าปาโน่เนาะ
อันปะโนมาสั่งถ้วยใหญ่มาคนถ้วยแข่งกันกินรถ อืม
เอาจัก สิบห้านี่เนาะบ่ได้บ่บ่ได้จ่าย
อืม เออแข่งกันเลยเนาะ หมูกรอบ มันจะกรอบดีหมูกรอบเลย
เลือดขาดนะ
อืม
อ่อนๆนะ
ห้างข้าวเปียกสะพานทอง
ตู้จ่อย
ห้างข้าวเปียกตู้จ่อยสะพานทองเนาะ น่าจะแม่นรุ่น รุ่นต่อมาแล้วเนาะ
เด้เราน่ะ
อืม
เด้มีตู้น่ะ
เอาละตู้จ่อย
แม่น
อืมไม่ย่อย อืม ตู้จ่อย
มืดนะ
ตู้จ่อย เป็นกำลังกำลังปั่นแล้วเนาะ
ปั่นทุเรียน
ปั่นทุเรียน
อืม แตกเว้ยเพชรมาแล้วก็เพชรเต็มแล้ว
จิตจัดสะใจ หลายห้านห้านข้าวเปียกห้านมีห้านเฟือในนครหลวง แต่ละบ้านแต่ละเมืองมีห้านเด็ดเบิดของห้าน
บ่ควร
แซ่บเนาะ
ส่วนหลายคนสิได้กินแต่จุดเก่าเด้ เพราะว่า บ้านบ่ได้อยู่แถวนั้นก็กินแต่อยู่หั่นนะ
อืม แม่น
บ่ได้มาเลาะ
คือเขาก็ คือเขาก็เรื่องเรื่องแต่สีไข่เนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น
อันบ่ออกไปเรียกทางอื่นเขาแบบบ่บ่บ่ได้กินเลย
ท่านก็เปียกตูบไปสิฮักผมเคยไปแล้วครับ
อืม ผู้ใด
เอาหอมเหมือนต้มกันแล้ว
โอ้
ไปแล้วติ
ไปแล้วเมื่อนั้นบ่กินเลย
อืม เปียกตูบฮัก
ปากมันแห้งตัว ป้ามัน
ปากว่า
ปากว่า ที่หน้าจะพาไปร้านเปียกปากว่า ปากว่าตุกสิฮัก ใส่งาว่าสิงตั้งให้ เพื่อนเจ้าของพันตัวตา นี่ไม่ค่อยตัวตาเอาแล้วเพื่อนน้อย
แพง หนึ่งบาทห้าสิบบาท
อืม อ่าที่เช้า นั่น
สวยสมุนกองแซ่บ
<laughs> มาสวยตอนแซ่บปิดชั่วโมง สามโมงแรงปิด เอามาสองโมงแล้ว พอดีสุดท้ายเลย
แต่ว่าเขาได้น้ำนัวเนี่ยต้องเกี่ยวมาได้เท่าแล้ว
อืม นัว
โอ้ ถ้ามาต่อสิบสองโมงโอ้บนนั่งเลย อยากว่า
อันยัดเนาะ
อืม
วันวันล่มลื่นดีแล้วล่ะ
มาฮอดบิดตกใจ เอ้าห้านง่ายไปสิ
อืม นึกว่าห้านง่าย คือให้บ้านเพิ่นเป็นเราเพิ่นง่ายมาเฮ็ดอยู่นี้เห็นบ่
ตะกี้เป็นไม้นะ
เพิ่นน่าจะปลูกเฮือนใหม่เนาะ ขายข้าวเปียกขายเฟอนี่เป็นปลูกเฮือนหลังใหญ่เด้อ ได้ขายดี
มันเขาขายเงินขายรถขายดินอะไรก็บ่มีอย่างเนาะ
แห้งหมดเลย
ขาลายเบิร์ดเลย
อื
สีเอา
ม
มันแฮน
ปกติเพิ่นมีตอนขายหลาย มื้อนี้ เพิ่นเอามาให้อย่างลูกลูกหมูเนาะ
ลูกอ่อน
ลูกหมูอ่อนเป็นอย่างลูกกระดูกกระดูกอ่อนใช่ไหม ลองดูเลย้
โอ เผ็ดตัวผลิตฮะ
โคตรเผ็ดเผ็ด แนะนำว่ามาต้อง ซีหมักเผ็ดก่อนเนาะ <laughs> บ่แม่น
มันแพ้
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่เนาะ โอ้ย เผ็ดมาก
เอาซีน โอ้ยมันไปไหนพอดี
ดูครับ เกิดว่ามาสวยโพดคำสั้นได้ได้ตอนแซ่บกว่านี้ กินข้าวปานไปเล่นออกกำลังกายเนาะ โคตรฮ้อน
มันบ่เป็นห้องอากาศมันห้องน้ำเพชรเนี่ย มันมีโอกาสได้ไปทัวร์ทางเหนือมันมาเว้ย
เนาะ ไอ้เดี๋ยวปลาแคมของเขาไปไหนนัด เอาไปไหน
ตรงนี้ได้แต่ปากเด็ด ปากกินแล้วมันอยาก ก็กินแล้วกินเห็ดยาก
อืม
เข้าแล้วเขาอยากแก้ก้าง
เพราะว่า ปลาหินหู้แล้ว ชาวประมงแคมของ ให้เขาเจ้าไปหาปลามาแล้วเอามาสดๆแล้วมาเห็ดกินแซ่บแซ่บแคมของเลยแบบน้ำเลย
ลองลองลองชี้เงินก็จะเทียบเนาะเป็นไรก็จะเนาะ
นะไปหาน้ำเขาเลย ไปเชื่อเส้นเข้าไปแล้วเอาไหลมองแล้วเขาก็ไปกินไปเอาน้ำเขา น่ากิน อืม หมูต้มกับนัวเลยเว้ย เปรี้ยวไหม
ที่เป็นเมียก็เพชรดาบูดนะใครอ๋อ เลย
ก็อิ่มแล้วนี่ ยังบ่อยากปานใด
บ่อยากเฮงได้กินมั้ง เส้นผักเลยเมื่อนานมาลองเส้นไงบ่
หอมทุเรียน
ลองปันทุเรียนอีกบันหนึ่ง ก็ไหนบุ๊ มาเก็บกระเพาะแล้วบ่ต้องกิน
อะโวคาโดบ่แซ่บนะ บ่แซ่บมันมันมันเลย ทุเรียนที่หอมก่อน มันจะเป็นแบบลูกของหวานไปเลยนะเนาะน้ำตาลเนาะ อ่ะเดี๋ยวกินคำนี้โตโต้ขออนุญาต กินต่อกันแล้วเดี๋ยวสอบถามแม่เพื่อนพี่หน่อยว่าเป็นมานู่นนี่นั่นจากไหนจากเล็กน้อยเนาะใช้ท้ายคลิปเนาะ โอ้คำนี้คำนี้สุดยอดหมูกรอบ โคตรเผ็ด มา ผัดกันเลยเนาะ อืม
โอ้มันเรียงกันลำ
เนี่ยก็น้ำน้ำปั้นนั่น
ทุเรียน
น้ำปั้นทุเรียน เจาะเลย
โอ้ย
ถามมึงเนาะ เจาะเท่าไหร่นะจ๊ะ จอกหนึ่งสาวห้าพันอันทุเรียนเพราะทุเรียนมันแพง สมราคาเนาะแต่บ่พอเห็นบ่ค่อยมีกินเลยบ่ค่อยมีซื้อเลย
โอเคโอเคสั่งพร้อมเปลือกสี่ห้าสิบพันละ
อืม อืม
ที่ได้เลย
ได้ละอืมหอมดีเนาะ อืม เรื่อง
อัปเดตซี
เย็นชื่นใจ ไปเดี๋ยวเขาไปรอเบิ่งเวียกแล้วแล้วก็ กลับบ้านไปรอเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะ ฝากไว้กันแล้วกันห้านตู้จ่อยเนาะ ข้าวเปียก เปียกหมูกรอบไปแล้วจะไปทิ้งเจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีบ๊ายบาย